สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับวันนี้บอกเลยว่าใครเป็นแฟนบอลอาเซียน ห้ามกระพริบตาเพราะเกมนี้มันไม่ใช่แค่ฟุตบอลธรรมดาแต่มันคือเกมที่ทำให้อาเซียน ทั้งภูมิภาคตาสว่างของจริงกับภารกิจสุดเดือดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่บุกไปเยือนยะโฮร์ดารุลTazim ในบรรยากาศที่เรียกได้ว่าไม่เป็นใจเอาซะเลยแต่สุดท้ายกลายเป็นค่ำคืนของนักเตะไทยโดยเฉพาะชื่อที่ทุกคนพูดถึงกันทั้งโซเชียลศุภณัฏฐ์เหมือนตา ก่อนเกมต้องบอกเลยว่ากระแสมันมาแรงมากยะโฮร์ในบ้านขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งสนามสุลต่านอิบราฮิม ถูกยกให้เป็นนรกทีมเยือนแฟนบอลแน่นสนามเอียงเสียงเชียร์กดดันผู้ตัดสินโดนจับตามองและที่สำคัญยะโฮร์ชุดนี้อัดแน่นด้วยแข้งดีกรียุโรปทั้งตัวโอนสัญชาติและอดีตนักเตะจากลีกใหญ่ ทำให้หลายสำนักมองว่าบุรีรัมย์มาเยือนมีสิทธิ์รอดยาก แต่พอเสียงนกหวีดเริ่มเกมสิ่งที่เห็นคือบุรีรัมย์ไม่ได้มาเล่นเพื่อรอแพ้พวกเขามาแบบมีแผนมีวินัยและมีความมั่นใจเกมรับยืนต่ำแต่ไม่ถอยเกมรุกสวนกลับเร็วใช้สปีดและการเคลื่อนที่ของแนวรุกกดดันแนวรับยะโฮร์ทันทีนาทีแรกๆยะโฮร์ครองบอลเยอะจริงแต่เป็นการครองแบบวนไปวนมาเจอแผงหลังบุรีรัมย์ที่ยืนตำแหน่งกันแน่นมาก จุดเปลี่ยนของเกมเริ่มชัดขึ้นเมื่อศุภณัฏฐ์ เริ่มได้บอลบ่อยขึ้นทุกครั้งที่เจ้าตัวลากบอลขึ้นหน้าเสียงฮือฮาจากแฟนเจ้าถิ่น เริ่มเงียบเพราะความคล่องความเร็วและการตัดสินใจที่โคตรเฉียบนาทีที่เขาเลี้ยงผ่านกองหลังสองคนติดๆแล้วแทงทะลุช่องให้เพื่อนหลุดเดี่ยวแม้จังหวะนั้นจะยังไม่เป็นประตู แต่มันส่งสัญญาณชัดเจนว่าวันนี้แนวรับยะโฮร์มีปัญหาแน่นอน เกมดำเนินมาถึงกลางครึ่งแรกยะโฮร์พยายามเร่งเกมใช้บอลยาวใช้พละกำลังของกองหน้าต่างชาติแต่ทุกครั้งที่เสียบอลกลายเป็นบุรีรัมย์ที่สวนกลับได้ลุ้นตลอดและแล้วนาทีสำคัญก็มาถึงจังหวะสวนกลับเร็วจากแดนตัวเองบอลถูกวางยาวไปพื้นที่ว่างศุภณัฏฐ์สปีดเต็มข้อหลุดกับดักล้ำหน้าก่อนจะจับบอลหนึ่งจังหวะแล้วซัดด้วยขวาบอลพุ่งผ่านมือผู้รักษาประตูเสียเสาแบบเฉียบขาดสนามเงียบกริบแฟนยะโฮร์อึ้งทั้งสนามส่วนฝั่งบุรีรัมย์เฮลั่นหน้าจอ หลังได้ประตูบุรีรัมย์ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจรูปเกมเริ่มชัดเจนยะโฮร์ต้องเปิดเกมรุกมากขึ้นซึ่งนั่นยิ่งเข้าทางบุรีรัมย์ที่รอจังหวะสวนกลับศุภณัฏฐ์ยังคงป่วนไม่เลิกทั้งลากทั้งดึงตัวประกบทำให้เพื่อนร่วมทีมมีพื้นที่เล่นมากขึ้นครึ่งหลังยะโฮร์พยายามแก้เกมเปลี่ยนตัวส่งแข้งประสบการณ์ยุโรปลงมาเพิ่มหวังใช้ความเก๋าและลูกกลางอากาศเล่นงานบุรีรัมย์ แต่สิ่งที่เห็นคือแนวรับบุรีรัมย์นิ่งมาก อ่านเกมขาดบล็อกได้แทบทุกจังหวะ แถมผู้รักษาประตูก็โชว์ซูเปอร์เซฟหลายครั้งจังหวะหนึ่งที่ยะโฮร์ได้ยิงจ่อแฟนเจ้าถิ่นลุกขึ้นเฮแล้วแต่บอลดันไปติดเซฟแบบเหลือเชื่อกลายเป็นจุดที่ขวัญกำลังใจฝั่งเจ้าบ้านเริ่มตกอย่างเห็นได้ชัด ช่วงท้ายเกมดราม่ามาเต็มมีจังหวะปะทะแรงมีจังหวะที่แฟนบอลเจ้าถิ่น โวยผู้ตัดสินแต่บุรีรัมย์ ยังคุมสติได้ดีไม่หลุดไม่หัวร้อนและรักษาสกอร์นำไว้ได้จนหมดเวลาเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นพร้อมกับภาพนักเตะบุรีรัมย์ฉลองชัยชนะกลางสนามที่ใครๆบอกว่าเป็นหนึ่งในสนามที่โหดที่สุดของอาเซียน หลังเกมโซเชียลแทบแตกคอมเมนต์จากแฟนบอลอาเซียนหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดแฟนมาเลเซียหลายคนยอมรับตรงๆว่าศุภณัฏฐ์คือของจริงบางคนถึงขั้นบอกว่านี่คือระดับที่พร้อมไปเล่นยุโรปขณะที่แฟนบอลไทย แห่ชื่นชมทั้งทีม โดยเฉพาะวินัยเกมรับและความนิ่งในการเล่นเกมใหญ่มีคอมเมนต์จากแฟนอินโดเวียดนามฟิลิปปินส์ที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบุรีรัมย์ยกระดับฟุตบอลอาเซียนไปอีกขั้น คำถามต่อไปที่หลายคนจับตาคือจากฟอร์มแบบนี้ศุภณัฏฐ์จะไปได้ไกลแค่ไหนโอกาสในลีกต่างประเทศเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆส่วนบุรีรัมย์เองเกมต่อไปจะต้องรักษามาตรฐานนี้ให้ได้เพราะเมื่อทุกทีมเริ่มศึกษาวิธีรับมือเกมจะยากขึ้นแน่นอนสิ่งที่ต้องจับตาคือการหมุนเวียนนักเตะความฟิตและการแก้เกมในสถานการณ์ที่เป็นรอง ถ้าบุรีรัมย์ยังเล่นด้วยวินัยแบบนี้ใช้ความเร็วและความกล้าของนักเตะไทยเป็นอาวุธบอกเลยว่าทางยังอีกไกลและคำว่า ทีมจากอาเซียน จะไม่ใช่แค่ไม้ประดับในเวทีเอเชียอีกต่อไปใครดูเกมนี้จบแล้วรู้เลยว่ามันไม่ใช่แค่ชัยชนะหนึ่งนัดแต่มันคือภาพสะท้อนว่าฟุตบอลไทยกำลังมาถูกทาง ใครคิดยังไงกับฟอร์มของศุภณัฏฐ์และเกมนี้ของบุรีรัมย์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปมันๆแบบนี้แล้วเจอกันคลิปหน้ารับรองว่ายังมีเรื่องเดือด ให้คุยกันอีกแน่นอนครับ